สวัสดีค่ะ พี่นงกระชากวัย channel นะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ เคล็ดลับนี้ผู้หญิงสาวๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เคล็ดลับที่ว่านี้ก็คือการลดความอ้วน ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องอดอาหารและไม่วุ่นวายนะคะ ลองมาฟังกันเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ มีการทำงานมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย เพราะว่าต้องทำงานนะคะ และการลดน้ำหนักก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับหลายๆคนนะคะ แต่วันนี้พี่นงจะมาแนะนำวิธีลดน้ำหนักหรือว่าความอ้วนโดยที่ไม่ยุ่งยากนะคะ จากการใช้ชีวิตประจำวันของคนเรานี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียง 9 ข้อแค่นั้นเองค่ะ อยากทราบกันแล้วใช่ไหม วิธีที่ 1 ค่ะ การกินชาเขียวนะคะ การกินชาเขียวช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญสร้างสมดุลให้ร่างกายของเรานะคะ ชาเขียวช่วยระบบการย่อยอาหารได้ด้วยนะคะ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าเราต้องกินชาเขียวแบบไม่หวานนะคะ หรือว่าหวานน้อย เราอาจจะชงชาเขียวกับน้ำร้อนนะคะ จะจิบชาเขียวร้อนหรือว่าชาเขียวเย็นเบาๆก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ การรับประทานอาหาร เราต้องเคี้ยวช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ การเคี้ยวช้าๆมีประโยชน์อย่างไร ก็คือการเคี้ยวอาหารช้าๆ มันช่วยให้ความหิวของร่างกายเราลดลง ทำให้อิ่มไม่หิวมากนะคะ แถมยังเป็นผลดีต่อระบบการย่อยอาหารในร่างกายของเราได้ด้วยนะคะ และข้อ 3 คือการดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหาร 1-2 แก้วก่อนสัก 30 นาที แล้วค่อยทานอาหารนะคะ เพราะว่าทำให้เราอิ่มไม่ทานอาหารได้เยอะนะคะ ข้อ 4 เปลี่ยนวิธีการกินอาหารว่างนะคะ เป็นขนมที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาล เราก็เปลี่ยนเป็นกินผลไม้ กินโยเกิร์ต หรือว่าเปลี่ยนเป็นกินธัญพืชแทนนะคะ จะได้ผลดีทีเดียวค่ะ และข้อ 5 นะคะ การเลือกจานใส่อาหารค่ะ อันนี้ก็สำคัญอยู่นะคะ ตามที่เขาวิจัยกันมานะคะ คือเราต้องเลือกจานที่มันเล็ก ให้ดูเหมือนว่าอาหารมีเยอะ แล้วเราทานเข้าไปเยอะแล้วนะคะ นี่ก็เป็นทริคง่ายๆนะคะ ข้อ 6 ค่ะ เป็นการขยับตัวบ้างนะคะ สาวบางคนทำงานออฟฟิศนั่งทั้งวันไม่ได้ขยับตัวเลยนะคะ เราก็อาจจะเป็นแบบลุกบ้างเดินบ้างนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากการขึ้นลิฟต์เป็นการเดินขึ้นบันไดแทนนะคะ ข้อนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ ข้อ 7 ค่ะ เราจะทานอาหารมื้อเช้าโดยที่ไม่ต้องมีแป้งนะคะ แล้วก็อิ่มท้องอิ่มนานนะคะ ก็คือเราต้องทานโปรตีนให้เยอะๆ เช่นปลา ถั่ว ไข่นะคะ เพราะว่าโปรตีนทำให้อิ่มท้องแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อและก็ไม่มีแป้งให้เราอ้วนนะคะ ข้อ 8 เราต้องทานอาหารให้เป็นระบบนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราทำงานเป็นระบบนะคะ ทานเป็นระบบนี่คือยังไง มีอยู่ 2 ระบบนะคะ ระบบที่ 1 คือการทานเป็นเวลานะคะ เราอาจจะทานเว้นระยะ 8-9 ชั่วโมงนะคะ แต่ไม่เกิน 14-16 ชั่วโมง เพราะว่าระยะเวลาห่างกันเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของเราดึงเอาอาหารที่เราทานไปใช้ให้มันหมดก่อน ไม่ให้มันพอกพูนเกิดไขมันสะสมนะคะ ระบบที่ 2 นะคะ เพื่อนๆอาจจะนับแคลอรี่เอานะคะ อาจจะโหลดแอปมาก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ ข้อ 9 นี้สำคัญนะคะ การพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เช่นเคยนอนตีหนึ่งตีสองก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นนอน4ทุ่ม5ทุ่มนะคะ ก็จะได้ตื่นประมาณ6โมงถึง7โมงเช้านะคะ แล้วก็การทำงานของร่างกายเรามันก็จะดีขึ้น ร่างกายเราจะได้หลั่งฮอร์โมนได้ดีขึ้น และฮอร์โมนที่ว่านี้ก็จะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรานะคะ เป็นไงบ้างล่ะคะเพื่อนๆ เอาแล้วข้อสำคัญนะคะ หมั่นออกกำลังกายบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ 9 ข้อนี้คิดว่ายากไหมคะ กับการที่จะปรับเปลี่ยน มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาลองทำกันค่ะ เรามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรากันนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อสาวๆ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลดความอ้วนนะคะ พี่นงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่นงด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ